ผมขอพูดหน่อยนะ
อืม
ในเมื่อที่นี้ในเมื่อป๋ามาขอเสนอที่ที่ว่าจะทำปูทางนี่นะ
อืม
ขอเสนอหน่อยนะ
อืม
ไม่รู้ว่ามันจะเป็นสิ่งดีของผมของพวกผมหรือเปล่า
อ่าอ่าอ่า
ป๋าป๋าแล้วผมขอพูดหน่อยว่า นโยบาย ให้ช่วยดูแล พนักงานขับรถเนี่ย
อืม
ยามเขาเสียชีวิตขึ้นมา
อืม
มีเงินกองทุนดูแลพนักงานขับรถ อ่าตัวเนี้ยที่ว่ามาทำงานกันเนี่ยต่างคนต่างจากพ่อจากแม่มาทำมาหากินกันเนี่ย
อืม
อ่า เชื่อว่าเขาเขาเป็นอะไรไปช่วยดูแลมีเงินกองทุนให้เขา
อืม
เหตุผลที่ผมเสนอนี่หมายถึงว่าถ้าเขาเป็นอะไรช่วยดูแลมีเงินกองทุน ฌาปนกิจเขาด้วยผมฝากฝากตัวเนี้ยเนี่ยนี่ผมเป็นพนักงานขับรถ ถ้าเป็นไปได้ผมก็จะมีความสุขมากเลยเพราะพนักงานขับรถทุกคนต่างคนต่างที่เดือดร้อนมาอยู่ที่กันนั้น
อ่ะ
แล้วผมขอติดกับให้พวกพนักงานขับรถเราได้ไหม
อ่าอ่า
มีเงินออมทรัพย์กองทุนที่คนที่เออเจ็บไข้ได้ป่วยหรือตาย
ถูก
มีเงินปลงศพให้เขาเขาไม่ไม่รู้จะไปเอาเงินตรงไหนอะป๋า
อันนี้นะ
ครับผม
ถ้าเราทำสหกรณ์ออมทรัพย์ของพนักงานขับรถสองแถวนะทุกคนยังจำเป็นต้องการใช้เงินยืมเงินหมุนเวียนเงินถูกไหม
ใช่ ถูกต้องป๋า
หลักของสหกรณ์เนี่ยนะ
อันนี้
ก็คือเก็บมาแล้วก็หมุนเวียนพวกเราก็เก็บเงินกันทุกคนทุกคนจะมีเงินเก็บแต่มันคือการดูแลซึ่งกันและกันอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ควรจะตั้งให้มีขึ้น
ถูก ใครเดือดร้อนใช่ใครเดือดร้อนเข้ามาคุย
ถูก ถูก
มีคณะกรรมการตรวจสอบ
ถูก
ใครจะไปมีเหตุ
อ่าผมเป็นเด็กวัดมาก่อน
ครับ
ผมเรียนหนังสือมาด้วยความยากลำบากผมรู้ว่าความจนเนี่ยเป็นยังไงผมไม่เดินเดินดูเนี่ยนะ
ครับ
อยู่เมืองแบบเนี้ยถ้าพูดตรงๆก็คือว่า ถ้าใครอ่ะมือยาวสาวได้สาวเอาใครมีกำลังมากก็ทำได้มาก
ถูกถูกครับถูก
หน้าที่ของ หน้าที่ของราชการก็คือว่าต้อง balance ให้มันใกล้เคียงกันอย่าให้คนที่มีกำลังมากอ่ะเอาเปรียบคนที่มีกำลังน้อย
โอ้พูดดีคำนี้ดีอ่ะคำนี้ดีผมชอบนะ
อ่า ประเด็นที่เราได้มีโอกาสพูดคุยกับเขาเนี่ยคนขับรถสองแถวก็อยากให้มีสวัสดิการนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ว่าคนที่ทำงานเขาเล่าให้ฟังว่าสหกรณ์รถสองแถวมีประมาณเจ็ดร้อยคันคนขับรถประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คนนะครับก็อยากจะให้มีสวัสดิการจริงๆผมก็เสนอว่าจริงๆแล้วคนขับรถสองแถวอาจจะไปตั้งเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ของพนักงานขับรถสองแถวก็ได้ซึ่งเรา ถ้าหากว่ามีโอกาสก็จะเข้าไปแนะนำนะครับในเรื่องที่ว่าการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ของ พนักงานขับรถสองแถวเนี่ยจะทำได้แค่ไหนเพียงไรอย่างไรนะครับอันนี้ก็ที่ที่มารับฟังปัญหาจากพี่น้องรถสองแถวในวันนี้นะครับ